เรามาดูภาพลวงตาจากการนำเสนอข้อมูลกันดีกว่า ก็อย่างเช่นพี่ให้น้องพิจารณาผลกำไรจากการประกอบการของบริษัทสื่อคณิตตั้งแต่ปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบเก้าถึงปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเก้าดังตารางนี้ ก็เขาจะให้มาว่าในแต่ละปีกำไรกี่ล้านบาท แล้วเมื่อพี่ไปนำเสนอด้วยกราฟเส้นพี่จะได้ว่า ผลกำไร มันค่อนข้างจะคงเดิมหรือเพิ่มขึ้นเพียงเล็กน้อยเห็นไหมคือเหมือนพี่วาดกราฟขึ้นมา อันนี้ข้อมูลตัวแรกปีสองห้าสามเจ็ด มันสามสิบห้าถัดมา สามสิบห้าจุดห้า สามสิบห้าจุดเจ็ด คือมันเพิ่มขึ้นน้อยมากหรือแทบจะคงที่เลย อ่าก็แสดงว่า บริษัทนี้มีผลกำไรคงเดิมหรือเพิ่มขึ้นเพียงเล็กน้อยแต่ว่าถ้าสมมุติบริษัทนี้เขาแอบไปปรับแกนปรับแกนใหม่ เปลี่ยนมาตราส่วนใหม่ให้เป็นอย่างนี้ น้องจะเห็นได้ว่าเขาจะทำสามสิบห้า สามสิบห้าจุดหนึ่ง สามสิบห้าจุดสอง เขาจะใช้อะไรที่มันละเอียดมากๆพอวาดกราฟน้องก็จะเห็นได้ว่าเอ้ยผลกำไรของบริษัทมันดูเพิ่มขึ้นเยอะขึ้นมากๆแล้วก็มีแนวโน้มที่จะเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆ เนี่ยพอเขาปรับกราฟใหม่ แล้วเราไม่ได้สังเกตแกนมันอาจจะทำให้หลายๆคนเข้าใจผิดว่าแนวโน้มกำไรของบริษัทนี้ เพิ่มขึ้นเยอะมากๆในแต่ละปีและมีแนวโน้มจะเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆน้องจะเห็นได้ว่าข้อมูลตัวเดียวกัน แต่กราฟแสดงออกมาไม่เหมือนกัน อันนี้คือกราฟที่ควรจะเป็น แต่นี่คือกราฟที่บริษัทอาจจะใช้เพื่อหลอกให้มีคนมาลงทุนกับตนเอง อันนี้ก็เลยเป็นภาพลวงตาจากการนำเสนอข้อมูลดังนั้นเวลาน้องเจอข้อมูลแล้วก่อนจะตัดสินใจอะไรน้องต้องดูแกนให้ดีว่ามันเป็นหน่วยอะไรมันเพิ่มขึ้นมากหรือน้อยจริงหรือไม่ โอเคนะ ก็เราก็จะจบบทภาพลวงตาไปเท่านี้
สมการของไอติมหนึ่งแท่งรวมกับไอติมอีกหนึ่งแท่งสุดท้ายจะได้กลายเป็นไอติมแท่งเดียวกันในท้องของพี่ค่ะ